สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำร้านอาหารสุดอร่อยนะคะ แม่ลาปลาเผา นะคะ มาระหว่างเดินทางนะคะ เราเดินทางตอนนี้ขากลับเราเลยแวะ อันนี้อะไรคะ
อ่า แกงคั่วหอยขมค่ะ
ส่วนอันนี้
ปลา
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
อันนี้แกงป่าปลาคัง อันนี้ signature ร้านนะคะหอยขม signature ร้าน อันนี้แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนทอด อันนี้คือ ปลาเผา แต่ตอนนี้เราเราไม่ได้มาทานนานเหมือนกันนะคะว่าเหมือนกับ ปลาเผาแปลกๆ แล้วก็อันนี้ก็ ไม่รู้เขาเผาแบบไหนนะคะ น่าจะเป็นอบหรือเปล่า โอ้อันนี้ค่ะ อันนี้อร่อยอยู่นะคะ เด้งอยู่
พอบอกอร่อยมากเลย นี่ไง สองกระทงแล้วค่ะสอง
สองกระทงสองกระทงนะคะ คนนี้ไม่กินปลานะคะ คนนี้ไม่กินปลารอกุ้งค่ะรอกุ้ง
ดูหน้าด้วยค่ะดูหน้า
ไหนชิมชิมปลาคังหน่อย
อ่า อันนี้ต้มต้มยำต้มยำรวมมิตรนะคะ ต้มยำรวมมิตร
ไม่เอาเก็บไว้
อันนี้อันนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์นะคะ เราไปเที่ยวเราไปเที่ยวเหนือกันมาค่ะ ไปเราก็ผ่านอยู่ แต่โดยทั่วไปมันก็จะมีร้านแม่ลาปลาเผาที่อยู่ในเมืองนะคะ อันนั้นน่าจะดั้งเดิม อันนี้คุณขับมาคุณก็จะเจอ ศูนย์รวมของฝากแม่ลาปลาเผานะคะ แล้วก็ขวดขวดใหญ่ๆ ตรงนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ขับมาก็จะเห็นเลยนะคะ รู้สึกวันนี้นะคะ ที่มานี่จะมีสิ่งแปลกใหม่ก็คือ ด้านฝั่งตรงข้ามนู้นจะเป็นร้านของฝากนะคะ ปลาช่อนแดดเดียวของฝากนานาชนิด แล้วก็ยังมี ยังมีสุนัขไปแล้วเหรอคะนี่ในอยู่นี่นะคะ ว่านี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะนี่นะคะ อืมมีสามตัวน่ารักน่ารัก สี่ตัวค่ะ เห็นมีบางคนเข้าไปนั่งนะคะเข้าไปนั่งเล่นกับเขาได้ อาเมอร์นะคะอาเมอร์ยินดีต้อนรับก็บอกอาเมอร์ยินดีต้อนรับ นะครับบางทีก็คือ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 คุณ อ่าเข้าไปนั่ง มีคนเข้าไปนั่งเล่นนะเขาได้นะคะแต่ไม่มีคนอยู่ไม่กล้าเข้า น่ารักทีเดียวน่ารักทีเดียวตัวใหญ่ อ่าส่วนด้านนู้นนะคะคือร้านของฝาก ของฝากนะคะ ร้านใหญ่นะคะสถานที่กว้างขวาง มีห้องส่วนตัว <coughs> ขนมอันนี้น่าจะเป็นวุ้นนะคะ วุ้นกะทิ น้ำมะพร้าว ไอศครีม ส่วนนี้อาหาร signature ของร้านนะคะ เมนูแนะนำ แกงส้มปลาแป๊ะซะกุ้งแม่น้ำเต้น กุ้งแม่น้ำเต้นนะคะ ปลาช่อนแม่ลาเผา ปลากระพงราดปลา แกงคั่วหอยขม ปลาช่อนปูผัดพริกขิง ข้าวตังหน้าตั้ง ไก่ย่าง แล้วก็ปูหล่นนะคะ อ้าว ผ่านมานะคะ ถ้ายังไม่มีร้านไหนถูกใจก็เชิญแวะร้านนี้เลยค่ะ อร่อยถูกใจค่ะ สวัสดีค่ะ ดูนะคะ โอ้ อันนี้มีกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ สำหรับคนกินกุ้งแล้วกินแล้วจะฉลาดคนนี้เลย ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำอีกที่หนึ่งค่ะ